ลัคนาราศีมิถุน แปด เดือนนี้มีโชคลาภมหาเฮง ขึ้นแท่นเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับเป็นคิวของชาวลัคนาราศีมิถุนครับ เราจะมาดูโชคลาภของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ช่วงไหนได้โชค ได้โชคจากอะไร จะขึ้นแท่นเศรษฐีต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้ ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวโชคลาภของคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุน คือดาวอังคารครับ ดาวอังคารเป็นดาวนักรบครับ ต้องกล้าแข็งขยันนะครับ จะมีโชคมีลาภสำเร็จร่ำรวย แข็งแรงคืออะไร ก็ต้องทำตัวให้แข็งแรงสุขภาพดีไง เดี๋ยวเงินทองก็จะมา ต้องขยันด้วยนะครับ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กล้าได้กล้าเสียครับ อันนี้บอกได้เลย จะทำให้เราประสบความสำเร็จและดูภาพเทวดาพระอังคารครับ ถือขวาน ขี่ควายครับ เพราะนั้นต้องสู้ต้องลุย เห็นไหมครับ ต้องเหนื่อยหน่อยครับ แล้วจะดีนะ แล้วโคจร สี่สิบห้า วันต่อราศีเนี่ย แปลว่าต้องทำอะไรไม่เกินเดือนครึ่งอ่ะ แล้วจะดีครับ จะมีโชคมีลาภนะครับ ตรงนี้ แล้วจะเป็นช่วงเวลาใดบ้าง ไปรับชมได้เลยครับ อ่า ก็ต้องบอกนะครับว่าช่วงเวลาที่โดดเด่นนะครับ ดาวอังคารเด่นคือ สิบสอง มีนาไปแล้วนะครับ ถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อ่า เพราะว่าถ้าก่อนหน้านี้ดาวอังคารยัง อ่า เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนวินาศครับ ได้ก็จะได้น้อยได้ไม่เยอะ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ แต่ถ้าช่วงนี้ครับ สิบสอง มีนาไปแล้ว โอ้โห ดาวอังคารโชคลาภทับตัวได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อีกต่างหากนะครับ แปลว่าจะได้เงินได้ทองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองถ้าเสี่ยงโชคก็เอาเลขจากตัวเราได้เลยนะ เลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายบัตรประชาชน เลขที่เราชอบ หรือช่วงเนี้ยจะทำอะไรนะ ขอให้ตั้งใจขยันสู้ลุย เนี่ยจะประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองแล้วมีไปอีก สี่สิบห้า วันเลยนะ โอ้โห แล้วดูสิครับช่วง ยิ่งถ้าเข้าช่วงหลัง สิบเก้า เมษาไปแล้วอีกอะ ดาวพฤหัสก็โคจรเข้าเรือนราชาโชค ทำหนึ่งได้สิบ ทำสิบได้ร้อยอย่างเงี้ย แล้วบวกก็มีดาวโชคลาภก็มาทับตัว โอ้โห อันนี้ชัดมากนะครับ เพราะฉะนั้นโดดเด่นเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นอดใจรอครับ สิบสอง มีนาได้อย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ไปวางแผนเลยนะครับว่าจะทำอะไรบ้างครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ และไม่เพียงเท่านั้นครับ สิบ พฤษภาไปแล้วถึง สามสิบ มิถุนาเลยนะครับ โอ้โห เรียกว่ามิถุนาทั้งเดือนเนี่ย ดาวโชคลาภดาวอังคารเลขสามครับ ก็มาลอยอยู่ในเรือนการเงินเรา โอ้โห เรียกว่า โชคลาภนำหน้าเป็นสุญญพาหะ โอ้โห เรียกว่าเป็นบ่อกเกิดแห่งการได้ทรัพย์สินเงินทองโชคลาภเข้าไปอีก ยังได้อยู่นะ แต่มันติดอยู่นิดหนึ่งว่าดาวอังคารอยู่ตรงเนี้ยได้ตำแหน่งเป็นนิด นิดก็แปลว่านิดๆหน่อยๆไม่เยอะไง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเกณฑ์จะถูกแล้วได้ไม่เยอะ หรือถ้าถูกแล้วก็ต้องกลับด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ นะ ถ้าเป็นเสี่ยงโชค หรือถ้าทำงานทำมาหากินเนี่ย ก็ต้องขยันทำเป็นสองสามเท่าทำเยอะหน่อยไง เพราะถ้าทำเท่าเดิมมีสิทธิ์ได้ครึ่งเดียว ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราทำเยอะยังไงก็ประสบความสำเร็จนะครับ มาให้รู้ไว้เห็นไหม โดดเด่นต่อเนื่องเลยนะครับ และยังไม่หมดนะครับสามสิบมิถุนาไปแล้วถึงสิบแปดกรกฎาคมโอ้โหแสดงว่าเดือนสิบแปดสิงหานะครับอ่าเรียกว่ากรกฎาทั้งเดือนแล้วไปถึงอีกครึ่งเดือนของสิงหาเลยนะ ดาวอังคารครับเลขสามอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะแปลว่าอะไรคนใกล้ตัวการเดินทางใกล้ๆหรือซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยจะถูกมากขึ้นนะครับ เดินทางใกล้ๆคือก็ออกไปซื้อใกล้ๆไงไม่ต้องไปไกลคนใกล้ตัวแบบได้เลขจากเพื่อนฝูงแนะนำมาอ่าคนที่บ้านแนะนำมาได้หมดนะครับอันนี้ก็จะเกิดโชคลาภได้ด้วยนะแต่จะมากน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าทำอย่างนี้มีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภแล้วอยู่ในบ้านดาวอาทิตย์เนี่ยแนะนำซื้อตอนกลางวันเพราะอาทิตย์คือส่องสว่างในช่วงเวลากลางวันนะเที่ยงบ่ายๆเนี่ยเสี่ยงโชคได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีเกณฑ์ถูกและร่ำรวยได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ ต่อไปครับ ดาวอังคารเด่นต่อเนื่องครับสิบแปดสิงหาไปแล้วถึงสามตุลานะแปลว่าเดือนกันยาทั้งเดือนเลยเนี่ย ดาวอังคารครับโอ้โหนี่ได้ตำแหน่งเลยนะมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเห็นไหมฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่แปลว่าถ้าได้โชคได้ลาภจะได้เยอะร่ำรวยและไปรออยู่ในเรือนพันธุ เลขบ้านเลขรถครับออกเต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นเน้นนี่ได้จากคนในครอบครัวก็แปลว่าอะไรให้ไปคุยเจรจาสื่อสารกับคนที่บ้านไปทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็จะได้เงินได้ทอง นะหรือใครทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วโอ้โหช่วงนี้โดดเด่นขายดิบขายดีหรือบางคนเป็นช่วงที่ลาภะพันธุแปลว่าได้บ้านได้รถ ค้าขายที่ดินเนี่ยเห็นไหมรออยู่แต่ก็มหาจักรก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วจะดีอ่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นรู้ไว้เลยว่ามีเกณฑ์ได้นะเลขบ้านเลขรถช่วงสิบแปดสิงหาถึงสามตุลานะครับอันนี้ก็ยาวนานนะอ่าเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ไปวางแผน ให้ตรงกับตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ไว้เลยว่าช่วงนี้โอ้โหเลขบ้านเลขรถออกนะอันนี้จาก ประสบการณ์เลยนะโอ้โหเรียกว่า มีคนบอกเลยว่าเออดาวโชคลาภอยู่ในพื้นเลขบ้านเลขรถชอบออกเห็นไหมเพราะนั้นเราก็มีเวลาเล่นเลขบ้านเลขรถอีกหลายงวดเลยนะครับเพราะนั้นนี่ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ เสร็จแล้วต่อมาครับเริ่มจะสิ้นปีแล้วครับสามตุลาถึงสิบห้าพฤศจิกายนครับ ดาวอังคารดาวโชคลาภครับไปอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าได้จากคนอายุน้อยกว่าไงเด็กๆอ่ะ อ่าหรือลูกบริวารพารวยแสดงว่าถ้ามีลูกน้องกระจายงานให้ลูกน้องทำได้เลยนะครับจะประสบความสำเร็จครับมีเงินมีทองอ่าขายได้มีเงินมีทองมีโชคลาภมีทรัพย์สินหรือลูกก็คืออะไรลูกเอาเงินมาให้เรามากขึ้นหรือลูกบอกเลขแล้วเราไปซื้อแล้วเราก็ถูกให้ลูกหยิบเลขอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับแต่ด้วยความที่ดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้เป็นปุปุปะปะครับก็เลยได้ไม่เยอะถ้าจะทำมาหากินอะไรก็ต้องทำขยันเป็นสองเท่าสามเท่าครับถึงจะดีนะครับต้องทำอย่างนี้เลยนะ หรือบางครั้งก็ ทำงานต้องขยันสู้ลุยหรือเสี่ยงโชคถูกแต่เจ้าอั้นอะไรเงี้ยได้ครึ่งเดียวก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยถูกไหมครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญดาวอังคารอยู่บ้านดาวศุกร์ทำไงครับสุขปากหวานอังคารรับเอาแปลว่ายิ้มแย้มแจ่มใสปากหวานๆครับเดี๋ยวเงินทองโชคลาภทรัพย์สินคนนู้นคนนี้บางทีไม่ได้เสี่ยงโชคถูกนะแต่หมายถึงว่ามีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลในชีวิตประจำวันเราเราก็ไม่เหนื่อยไงก็นี่ก็คือดีเหมือนกันนะถูกไหมครับ เสร็จแล้วครับช่วงสุดท้ายดาวอังคารเนี่ยสิบห้าพฤศจิกาถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมมาสิ้นปีแล้วครับ ดาวอังคารดวงนี้นะครับ โคจรได้เทวีโชคครับและเกษตราธิบดี อ่าเพราะฉะนั้นถ้า จะเสี่ยงโชคนะ ก็คือซื้อกับผู้หญิงเทวีคือผู้หญิงพารวยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าไปอยู่ในเรือนอรินะไม่ได้หมายความว่าจะถูกมากมายอ่าหรืองดไปก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าจะได้เงินจากการทำมาหากินคืออะไร บุกเบิกแก้ปัญหาครับ ออนไลน์นะจะพารวยครับถึงจะดีเห็นไหมครับแต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะมีบอกครบเลยนะครับเรียกว่าช่องนี้ช่องเดียวเลยนะที่ตั้งใจทำให้สามารถ มาดูซ้ำๆได้อ่าหรือจะบันทึกไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับเพราะอันนี้คือช่วงเวลาของดาวโชคลาภเราแล้วปีนี้ดีตรงที่ว่าดาวโชคลาภดาวอังคารเดินดีทั้งปีเลยเห็นไหมไม่มีเดินวิปริตเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นบอกเลยครับสิบสองมีนาไปแล้วนะครับโอ้โห ขึ้นแท่นเศรษฐีแน่นอนครับโอ้โหยินดีด้วยครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks ครับปุ่ม Super Thanks ก็คืออยู่ข้างปุ่มกดไลค์กดแชร์ครับรูปหัวใจตรงนี้นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาได้ด้วยนะครับตรงนี้เริ่มต้นที่สี่สิบบาทครับหรือจะหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือจะสองร้อยบาทก็ยิ่งดีหรือจะมากสุดคือ หนึ่งพัน บาทและแตะซื้อและส่งมาได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆเนี่ยล่วงหน้าเป็นปีๆอย่างนี้เลยนะครับได้ยิ่งดีเลยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ใครอยากดูดวงอาจารย์เกตเทวาอยากให้ฟังต่อครับจะบอกเลยว่าดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรค่าครูเท่าไหร่บอกครบเลยนะครับตรงนี้ และใครอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเพราะว่า ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเราจะบอกไงว่าอยู่ลัคนาอะไรไปฟังลัคนานะครับว่าแม่นกว่าราศีและถ้ามีบูชาติดตัวไว้ดีตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ สี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ